สวัสดีครับ ก็พอดีได้ทำคลิป ลง TikTok ในตัวของ การสอบ ทหารอากาศนะครับ ทั้งสัญญาบัตรแล้วก็ประทวนนะครับ ก็สโคปก็อยู่ในที่พี่ได้ลงไปใน ช่อง TikTok เนาะนะครับ ทีนี้ก็มีน้องคอมเมนต์นะครับ คอมเมนต์มาถามว่าพวกตาบอดสี รับได้ไหมนะครับ แล้วก็ อย่างเช่นคำถามว่า เปิดรับช่วงไหน สอบที่ไหน สอบวิชาอะไรบ้างอะไรเงี้ยนะครับ ก็คือ scope เนี่ยหลักๆแล้วก็คือจะไม่รับตาบอดสีนะครับ แล้วก็ส่วนสูงน้ำหนักอะไรก็อยู่ใน scope ตัวนั้นอยู่แล้วนะครับ วิชาอะไรก็อยู่ในนั้นอยู่แล้วนะครับ ก็ลองไปศึกษาดูนะครับ แต่อย่างเช่นคำถามที่แบบ exclusive อย่างเช่นว่า สอบวันที่เท่าไหร่อะไรเงี้ยเดี๋ยวต้องรอประกาศนะครับ เราต้องรอประกาศเพราะว่าเดี๋ยวจะประกาศ รับสมัครน่าจะเป็นประมาณต้นเดือนมกรานะครับ สอบก็จะน่าจะเป็นมีนากุมภามีนานะครับ ก็คงจะเล้งหยุด เว้นระยะห่างของการรับสมัครอยู่เหมือนกันนะครับ นี่ก็เป็น เกร็ดเล็กๆน้อยๆนะครับ เอามาฝากไว้สำหรับใครที่อยากจะสอบ ในตัวของทหารอากาศนะครับ ทีนี้ในตัวของคอมเมนต์นะครับ ก็จะมีน้องถามว่าของทบเปิดเมื่อใดนะครับ ทบเนี่ยนะครับ เปิดช้านะครับ แต่สอบไวสอบไวกว่าเพื่อนเลยนะครับ ของยสทบนะ เปิดนี่จริงๆไม่ได้เปิดช้าหรอกนะครับ แต่เพียงแต่ว่าเขาแบบ คือถ้าใครเคยสอบอาจจะรู้ว่ามันเปิดช่วงไหน แต่ถ้าใครที่แบบ เพิ่งจบใหม่หรือมือใหม่ในลงในสนามสอบก็อาจจะไม่รู้นะครับ ว่ามันเปิดรับช่วงไหนนะครับ เปิดรับนะครับก็คือในช่วงเดือนของ ปลายเดือนพฤศจิกายนนะครับ ก็จะมีระเบียบการมาเลยว่าตำแหน่งนี้รับกี่คนวุฒินี้ ตำแหน่งนี้รับวุฒิอะไรบ้างนะครับ วุฒิสามารถตรวจสอบได้ที่เว็บกพอะไรพวกนี้นะครับ ก็ลองไปศึกษาดูเนาะถ้าใครมีคำถามก็สามารถคอมเมนต์ถามได้นะครับ แล้วก็อีกอันนึงก็จะฝากไว้ว่าของทบนี่สอบเร็วกว่าเพื่อนนะครับทบเนี่ยบางครั้งบางปีเนี่ยสอบมกราเลยนะครับ บางปีก็สอบกุมภานะครับ บางปีก็เลทมาเป็นมีนาแต่ว่า ทุกปีนะปีเมื่อกี้ปี65 63 65เนี่ยรู้สึกพี่ก็สอบ ประมาณ20กว่ามกรานะครับ ของปีพี่ก็สอบเมื่อ10ปีก่อนนะก็สอบ มกราเหมือนกันนะครับจำได้ว่าสอบมกรานี่แหละนะครับก็เริ่มอ่านหนังสือตอนตุลาพฤศจิกานี่แหละนั่งอ่านจริงจังนะครับ ก็สำหรับใครที่อยากจะเรียนของพี่เนี่ยจะมีติวของเป็นกลุ่มที่1นะครับของยศนะครับของทหารอากาศก็มีติวเหมือนกันนะครับ จริงๆก็ติวได้ทั้งสัญญาบัตรแล้วก็ ประทวนครับรู้เหล่านั่นแหละนะครับ วิชาความรู้มันก็ใกล้เคียงกันเนาะ ก็ยังไงก็ขอฝากไว้อย่าลืมกดติดตามช่อง YouTube ให้ด้วยนะครับ มีอะไรเดี๋ยวจะมาอัปเดตนะครับ สวัสดีครับ